มา เดี๋ยวจะพาทำหมี่ยำ
หืม
รู้จักหมี่ยำกระสังไหม ฮะ
ไหนทำให้ดูหน่อยสิ
เนี่ย อันนี้เป็นตะไคร้สับ ตะไคร้ตำมาแหละ ต้นหอมผักชี ทำแบบบ้านๆนี่พี่น้อง อ่ะวางก่อน วางอยู่นี่ก่อน อันนี้เป็น ผงนัวแล้วแต่ที่ใส่ อันนี้เป็นพริกผงกระสัง อันนี้เป็นน้ำตาลกระสัง อันนี้ปลาป่นเด้อนี่เบิ้งจากกระสังคือกัน ทำหมี่ยำไม่ใส่ปลาป่น โอ้ยบ่ได้เด้อพี่น้อง ถั่วป่น ถั่วป่นก็ตามชอบเลย แล้วก็ อีหยังดอกนี่ใส่เอาโลด บอกว่าถือ
ปลา
อันนี้เป็น มะขามนะ น้ำมะขามละลายน้ำเราต้มน้ำเดือดแล้วเราค่อยเจือจางน้ำมะขาม ใส่หลายบ่ได้ดอก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด แบบ สมแห้งนะ เขาก็เลย ยำเอาแบบแห้งๆเอาไป มา เสร็จแล้ว ยำแบบแห้งๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันเพิ่นเฮ็ดน้ำมะขามให้สมโพดนะ เขาก็ใส่หลายบ่ได้เนาะ เนี่ย ซิมก่อน โอ้ย ม่วนใส่เส้น มันก็